บทที่ 85 คุณล้อเล่นกับฉันเหมือนอัจฉริยะจียูหรือไม่ และนอกเหนือจากเฉินหอยานแล้วเขายังคงเกลียดลินจันชานหัวหน้าตระกูลลินแต่ลินจันชานเป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรทองกวนและเขาไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้ในเวลาอันสั้น จียูตั้งใจที่จะไปที่บริเวณด้านในของเทือกเขามอนสเตอร์บีสแม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะยังคงอยู่ในระดับที่2ของอาณาจักรยุกวนแม้ว่าเขาจะร่วมมือกับวิธีการชกมวยระดับล่างระดับสูงหมัดเสียใจเขาก็ไม่สามารถแข่งขันกับสัตว์ประหลาดระดับ2ระดับ4ได้และข้างบนอ แต่นอกเหนือจากหมัดภูเขาแห่งความเสียใจเขายังมีเทคนิคการเคลื่อนไหวระดับต่ำแฟลชพันภาพลวงตาแม้ว่าเขาจะเอาชนะเขาไม่ได้แต่เขาก็สามารถหลบหนีได้ พื้นที่ด้านในของเทือกเขามอนสเตอร์บีสยังแบ่งออกเป็นพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กมากมายและระดับความอันตรายของแต่ละพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กก็แตกต่างกันมากเช่นกัน ตัวอย่างเช่นพื้นที่เล็กๆที่มีระดับอันตรายต่ำจะรวบรวมสัตว์ประหลาดระดับ2ระดับ1ถึงระดับ2ระดับ2ในขณะที่พื้นที่ขนาดเล็กที่มีระดับอันตรายสูงอาจรวบรวมสัตว์ปีศาจในระดับ2และระดับ9ตราบใดที่จีโยล่ามอนสเตอร์ในพื้นที่เล็กๆที่มีระดับอันตรายต่ำโดยพื้นฐานแล้วก็จะไม่มีปัญหา สำหรับคืนนี้จียูกำลังจะบุกทะลวงไปสู่ระดับที่3ของยุคกวนเรียวในการฝึกฝนของเขา ก่อนอื่นเขาตั้งใจโยนผงจูนที่เขาเพิ่งสกัดเข้าไปในปากของเขา ติงท่านอาจารย์ใช้ยาอายุวัฒนะเกรดต่ำเกรด2จูซวนซานและได้รับคะแนนประสบการณ์สำหรับฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ 5,000 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่หลังจากนั้นจีโยก็นั่งอยู่บนเตียงและนั่งลงเพื่อเข้าสู่สภาวะการฝึกฝน ติงยินดีด้วยอาจารย์ฐานฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุผ่านไปสู่ขั้นแรกของระดับที่3ของอาณาจักรยูซอวนอ อัญประกาศคู่ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนค่ำคืนก็เงียบสงัดในที่สุดการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของจียูก็ทะลุทะลวงไปถึงระดับที่3ของอาณาจักรยุกวน อย่างไรก็ตามเขาลืมที่จะระงับโมเมนตัมของเขาและข่าวความก้าวหน้าในระดับพลังยุทธของเขาทำให้ทั้งโรงแรมตกใจในทันทีแม้แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้โรงแรมก็ได้รับผลกระทบ ชั่วโมงนี้คนส่วนใหญ่กำลังนอนหลับตื่นขึ้นมาทันทีพวกเขาจะอารมณ์เสียอย่างมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อพวกเขาตระหนักว่ามีใครบางคนกำลังฝ่าฝืนการฝึกฝนของอาณาจักรยุกวนพวกเขาทั้งหมดถือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วพวกเขาไม่สามารถที่จะยั่วยุผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรยุกวนได้ จุด ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นจีโยสวมเสื้อคลุมสีดำตามปกติแล้วลงไปชั้นล่างเพื่อรับประทานอาหารเช้า เขาพบสถานที่สุ่มนั่งสั่งอาหารอย่างไรก็ตามในขณะนี้ชายร่างใหญ่3คนก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเขาด้วยสีหน้าไร้ความปราณี ดูเหมือนว่าร้านจะเต็มไปด้วยผู้คนและจีโยผูกขาดที่นั่งสำหรับ4คน เพียงแต่จีโยไม่สนใจที่จะสนใจอีก3คนเลยและไม่ได้สนใจชายร่างใหญ่ทั้ง3ด้วยซ้ำ เจ้าหนูเรา3คนรับตำแหน่งนี้ชายมีหนวดมีเคราที่เป็นผู้นำพูดอย่างเย่อหยิ่งถ้าคุณมีสติสัมปชัญญะรีบออกไปจากที่นี่เร็วๆนี้ โยฉันไม่ได้สนใจมันเมื่อกี้เจ้าเด็กยังสวมเสื้อคลุมสีดำเหมือนอัจฉริยะจีโยด้วยเหรอ เมื่อก่อนผมเห็นผู้ชายแบบนี้ตามท้องถนนเยอะครับวัยรุ่นสมัยนี้ป่วยหนักมากต้องเลียนแบบทุกอย่างไม่กลัวโดนหัวเราะเยาะ555ชายร่างใหญ่อีก2คนชี้ไปที่จียูและหัวเราะเสียงดัง ชายหนุ่มอีกคนที่บูชาอัจฉริยะจียูและเลียนแบบเขาในช่วง2วันที่ผ่านมามีผู้ชายในชุดคลุมสีดำเลียนแบบจียูมากมายจริงๆ ใครทำให้จียูแข็งแกร่งขนาดนี้แม้แต่เชนยานผู้ซึ่งปลุกร่างกายวิญญาณที่ได้มาก็ทำได้เพียงถูกแขวนคอและทุบตีเท่านั้น ชายหนุ่มคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆเขาได้พบกับชายไร้เหตุผล3คนนี้ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ความสนใจของผู้คนมากมายรอบตัวถูกดึงดูดด้วยเสียงหัวเราะของชายร่างใหญ่ทั้งสามและพวกเขาก็เริ่มพูดถึงมัน อย่างไรก็ตามจีโยไม่เพียงแต่ไม่ตื่นตระหนกเลย แต่ยังอยากจะหัวเราะอีกด้วย ฉันเลียนแบบตัวเองเหรอ ชายร่างใหญ่ทั้งสามคนนี้ก็ทำให้จียูสนุกสนานเช่นกัน หลังจากรออยู่ครู่หนึ่งและเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ขยับเลย ชายร่างใหญ่หน้าตอข้าวที่เป็นผู้นำก็พูดอย่างไร้ความปราณี เฮ้ไอ้หนูเจ้าหูหนวกหรือเปล่า คุณไม่ได้ยินฉันบอกให้คุณออกไปเหรอ ได้ยินไหมรีบออกไปให้พ้นทางเราสามคนยืนไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณไม่จากไป อย่าหาว่าพวกเราหยาบคายนะ ชายร่างใหญ่อีกสองคนก็ขู่เช่นกัน ในขณะนี้จีถอดเสื้อคลุมสีดำบนหัวของเขาออกอย่างตลกขบขัน และพูดอย่างเย็นชา มันไร้สาระจริงๆ ทันทีที่เขาถอดเสื้อคลุมสีดำออกเงียบ เงียบมาก ทุกคนรอบตัวตกตะลึงพวกเขาจำชายหนุ่มตรงหน้าได้ทันทีว่าคือจีโย พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้เลียนแบบในสายตาของพวกเขาคืออัจฉริยะจียูนั่นเอง บทที่ 86 100 ตบ โดยเฉพาะชายร่างใหญ่3คนนั้นที่ตกตะลึงทันที ก่อนหน้านี้พวกเขาจะจินตนาการได้อย่างไรว่าผู้ชายตรงหน้าเขาสวมเสื้อคลุมสีดำเพื่อซ่อนใบหน้าของเขาคือตัวจียูเอง ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นใครก็เป็นไปไม่ได้ที่จะจินตนาการว่าวันแรกหลังจากเอาชนะร่างกายทางจิตวิญญาณที่ได้มา เฉินหอยันจะกินอาหารเช้าในโรงน้ำชาเล็กๆแห่งนี้ ชายมีหนวดมีเคราที่เป็นผู้นำเป็นคนแรกที่โต้ตอบ และทัศนคติของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากในทันที จีจีจี อาจารย์จีเรา ตอนนี้เราทุกคนล้อเล่นกันฉันหวังว่าคุณจะไม่เอาไว้ทำใจ ฉันเห็นตอนที่เขาพูดไม่ใช่แค่ก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขายังสั่นอยู่ ชายร่างใหญ่อีกสองคนก็ค่อยๆรู้สึกตัวและขอโทษอย่างจริงใจ ไม่ ถูกต้อง เราแค่ล้อเล่น เรื่องตลก จีโยพูดอย่างไม่แยแส คุณปฏิบัติต่อฉันเหมือนคนโง่หรือเปล่า ไม่ ไม่ ชายร่างใหญ่สองคนส่ายหัวด้วยความตื่นตระหนก เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เลวร้ายเป็นพิเศษ ชายมีหนวดมีเคราจึงวิ่งหนีไปทันที โดยไม่สนใจชีวิตหรือความตายของพี่ชายทั้งสองของเขา อยากหนีเหรอ ด้วยการเตะจีโยก็เตะโต๊ะตรงหน้าเขาลอยไปมา ติง ปรมาจารย์เตะและค่าประสบการณ์ของทักษะลึกลับระดับต่ำ เตะลมพายุ ระดับสีเหลือง 1 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่ ฉันเห็นโต๊ะบินไปหาชายตอข้าวด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก และชายมีหนวดเคราไม่สามารถหลบได้เลย และถูกโต๊ะทุบโดยตรง ชายมีหนวดเคราไม่สามารถหลบหนีได้แม้แต่ก้าวเดียว และล้มลงกับพื้นและสลบไป เมื่อเห็นฉากที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ชายร่างใหญ่อีกสองคนก็ตกใจมากจนขาของพวกเขาเดินกระเพลก และพวกเขาก็คุกเข่าลงกับพื้นและคำนับต่อจียูซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอความเมตตา เจ้าสองคนตบหน้าตัวเองเป็นร้อยครั้ง เจ้าต้องตบดังๆไม่เช่นนั้นเจ้าจะจบลงเหมือนเขา สายตาของจียูจ้องมองไปที่ชายร่างใหญ่สองคนที่กำลังคุกเข่าและขอความเมตตาและพูดอย่างเย็นชา พวกเขาเป็นเพียงขยะสองชิ้นที่ไม่มีฐานการฝึกฝนของอาณาจักรยุกวนเขาขี้เกียจเกินไปที่จะทำให้มือของเขาสกปรก ใช่ๆ เพื่อช่วยชีวิตพวกเขาชายร่างใหญ่ทั้งสองจึงตามหลังชุดสูททันที ตะลึง ตะลึง พวกเขาทั้งหมดทำตามสิ่งที่จีโยพูด และตบหน้าตัวเองดังมาก เมื่อเผชิญกับความตายพวกเขาไม่สนใจความเจ็บปวดอีกต่อไป หรือแม้แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อีกต่อไป ตะลึง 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 อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ เช่นนั้นทั้งสองก็ยังคงตบหน้าตัวเองต่อไป การตบทุกครั้งนั้นหนักมากพวกเขากลัวว่าเสียงที่ตบจะไม่ทำให้จีโยพอใจ ฟอเมื่อเห็นชายร่างใหญ่ทั้งสามคนนั้นได้รับการดูแลโดยจียูแทบจะในทันทีทุกคนรอบตัวกอดไม่ได้ที่จะหายใจไม่ออก การตบดังๆเหล่านั้นทำให้หัวใจของพวกเขาเต้นรัว และพวกเขารู้สึกไม่สบายใจ เพราะพวกเขาส่วนใหญ่พูดคุยเกี่ยวกับจียูมาก่อนแม้ว่าพวกเขาจะไม่ตรงเท่าชายร่างใหญ่ทั้งสามคนนั้น แต่พวกเขาก็ยังกลัวอยู่เล็กน้อย มีเพียงไม่กี่คนที่โชคดีที่ไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่ต้นจนจบ และไม่ได้ยั่วยุเด็กอัจฉริยะผู้ทรงพลังที่น่าสะพรึงกลัวคนนั้น ตะลึง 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 อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ฉันไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าใดก่อนที่เสียงปรบมือดังจะหยุดลงในที่สุด ในขณะนี้ใบหน้าของชายร่างใหญ่สองคนบวมและน่าเกลียดยิ่งกว่าหัวหมูแล้ว จีโยไม่ได้นับอย่างระมัดระวังว่าสองคนนี้ตบหน้า100 ครั้งหรือไม่ แต่รู้แค่ว่ามันใกล้เคียงกัน แต่แม้ว่าเขาจะไม่นับเขาก็ไม่กล้าขี้เกียจวัดสองคนนี้ ในเวลานี้บริกรในร้านก็นำอาหารสองจานมาด้วยอาการสั่น ถูกต้องแล้วเหรียญทองนี้เป็นค่าตอบแทนสำหรับโต๊ะตัวนั้น เมื่อเห็นบริกระมาจีโยก็หยิบเหรียญทองออกมาทันทีแล้วโยนให้บริกร พนักงานเสิร์ฟในร้านตื่นตระหนกและเกือบจะพลาดเหรียญทองไป ฉันเห็นเขาตกใจมาก อย่ากล้า ถ้าคุณขอให้คุณยอมรับมันคุณจะยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา และเอาโต๊ะอื่นมาให้ฉันด้วย จีโยพูดเบาๆ ใช่ใช่ พนักงานเสิร์ฟพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า และรีบช่วยจียู ย้ายโต๊ะ จุดจุดจุดหลังอาหารเช้าจีโยก็จากไปอย่างสงบภายใต้สายตาที่จับตามองของทุกคนรอบตัวเขา ส่วนชายตอแหลที่สลบไปก็ฝากไว้กับเจ้าของร้าน การใช้เทคนิคการเคลื่อนไหวระดับต่ำ Thousand Illusion Flash ของระดับลึกลับทำให้จียูใช้เวลาไม่นานในการไปถึงเทือกเขามอนสเตอร์บีส หลังจากเข้าสู่เทือกเขามอนสเตอร์บีสแล้วเขาก็ตรงไปยังพื้นที่จงเว่ย เขายังพบกับสัตว์ประหลาดมากมายระหว่างทาง แต่เขาแก้ไขพวกมันทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ติง ปรมาจารย์ได้ใช้ทักษะอันล้ำลึก หมัดเสียใจแห่งขุนเขา ระดับลึกล้ำและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกซึ้ง หมัดเสียใจภูเขา ระดับล่าง 200 ดอกจัน 999 ครั้ง ติง ปรมาจารย์ได้ใช้ทักษะอันล้ำลึก หมัดเสียใจแห่งขุนเขา ระดับลึกล้ำและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกซึ้ง หมัดเสียใจภูเขา ระดับล่าง 200 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติ้งยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกซึ้งระดับต่ำ หมัดภูเขาแห่งความเสียใจ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรแห่ง ประสบความสำเร็จเล็กน้อย อัญประกาศคู่ ระหว่างทางไม่ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดประเภทใดก็ตาม พวกมันทั้งหมดถูกจัดการโดยจียูด้วยหมัดเดียวท้ายที่สุดแล้วพื้นที่โดยรอบล้วนเป็นมอนสเตอร์เกรดหนึ่งที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตาม หมัดเมาแห่งความเสียใจของเขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นขอบเขต ประสบความสำเร็จเล็กน้อย ในไม่ช้าจีโยก็เข้าสู่วงใน ทันทีที่คุณเข้าไปในพื้นที่ด้านใน คุณจะรู้สึกได้ว่าออร่าของสัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆนั้นแข็งแกร่งขึ้นในทันใด หากเป็นคนธรรมดาที่นี่เขาอาจถูกกัดเซาะโดยสัตว์ประหลาดเหล่านี้และเป็นบ้าไปแล้ว โชคดีที่ฐานการฝึกฝนของจียูสูงเพียงพอวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้มีผลเพียงเล็กน้อยต่อเขา ติง ปรมาจารย์ถูกวิญญาณชั่วร้ายกัดกร่อน และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ในขณะนี้จู่ๆจีโยก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนใหม่จากระบบ ความแข็งแกร่งทางจิต บทที่ 87 การพังทลายของพลังชั่วร้ายความก้าวหน้าของพลังวิญญาณ จีโยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งมันจะเสริมพลังจิตของเขาได้อย่างไร พลังจิตเป็นสิ่งที่ทุกคนเกิดมาพร้อมกับมัน และสามารถปรับปรุงได้ด้วยการปรับปรุงการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ หากพลังจิตถึงระดับหนึ่งมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นการโจมตีทางจิตฆ่าคนที่มองไม่เห็นได้ จียูไม่อาจมีความสุขไปกว่านี้อีกแล้วเพราะการอยู่ในพื้นที่ตรงกลางของภูเขาสัตว์ประหลาดสามารถเสริมสร้างพลังจิตของเขาได้ ติง ปรมาจารย์ถูกวิญญาณชั่วร้ายกัดกร่อน และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง ติง ปรมาจารย์ถูกวิญญาณชั่วร้ายกัดกร่อน และพลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้รับคะแนนประสบการณ์1ดอกจัน999 ครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ติงขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์ พลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเสี่ยวเฉิง อัญประกาศคู่ ติง ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ พลังจิตวิญญาณขั้นพื้นฐาน ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรดาเฉิง อัญประกาศคู่ ติงขอแสดงความยินดีด้วยอาจารย์ พลังจิตขั้นพื้นฐาน ได้สำเร็จจนบรรลุถึงสภาวะที่สมบูรณ์แบบแล้ว อัญประกาศคู่ ติง ตรวจพบว่าพลังจิตวิญญาณขั้นพื้นฐาน มาถึงสภาวะสมบูรณ์แบบแล้วแอลมันจะได้รับการอัปเกรดเป็นพลังจิตวิญญาณระดับทองแดง โดยอัตโนมัติ อัญประกาศคู่ หลังจากเดินไปรอบๆพื้นที่จงเว่ยมาระยะหนึ่งพลังทางจิตวิญญาณของจีโยก็ได้รับการอัปเกรดเป็นระดับทองแดง เท่าที่เขารู้พลังจิตแบ่งออกเป็น4ระดับจากต่ำไปสูง ระดับทองแดงระดับเงินระดับทองและระดับแพลทินัม เขาไม่มีทางรู้ได้ว่ามีระดับที่สูงกว่าที่ด้านบนหรือไม่ ทันทีที่พลังจิตแข็งแกร่งขึ้นถึงระดับทองแดง สัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆแทบไม่มีผลกระทบต่อจียู ในเวลานี้จียูไม่ได้เร่ร่อนอย่างไร้จุดหมายอีกต่อไป ในความเป็นจริงเขาเดินลึกเข้าไปในพื้นที่ตรงกลางของเทือกเขาสัตว์ประหลาด ไม่เพียงแต่เพื่อล่าสัตว์ประหลาดเพื่อรับเหรียญทอง แต่ยังเพื่อค้นหาวัสดุบางอย่างด้วย ในใจของเขาเขาจำวัสดุที่จำเป็นในการปรับแต่ง ยาเม็ดซีเสวียนชิงหลิง ยากิกวนคิงลิ่ง เป็นยาอายุวัฒนะคุณภาพสูงระดับ3 และวัสดุที่ต้องการนั้นหายากมาก แม้แต่ในสาขาเฉายังก็ไม่มีวัตถุดิบการเล่นแร่แปรธาตุทั้งหมด ตัวอย่างเช่นวัสดุส่วนใหญ่ที่จำเป็นในการปรับแต่ง ยากิกวนคิงลิ่ง ไม่พบในสาขาเฉายัง แต่เป็นไปได้ที่จะหาวัสดุบางส่วนในบริเวณตรงกลางของเทือกเขาปีศาจ อย่างไรก็ตามจีโยยังวางแผนที่จะหามอนสเตอร์ระดับ2ที่แข็งแกร่งกว่ามาฝึกฝนด้วย เป็นเวลานานแล้วที่เขาบุกเข้าสู่อาณาจักรยุกวนและเขาไม่เคยต่อสู้ได้ดีเลย ตอนนี้อัจฉริยะรุ่นเดียวกันทั้งหมดในเมืองโบราณเฉายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาอีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถมาที่นี่เพื่อฝึกฝนกับสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังเท่านั้น ตอนที่จีโยกำลังจะหยิบแผนที่ออกมาเพื่อค้นหาสถานที่ ทันใดนั้นก็มีวิญญาณชั่วร้ายที่แข็งแกร่งมากค่อยๆเข้ามาใกล้จากไม่ไกล ทันใดนั้นเขาก็ขมวดคิ้วกลิ่นอายปีศาจนี้ไม่ธรรมดาไม่ได้แย่ไปกว่างูเหลือมแถบแดงที่เขาพบมาก่อนมากนัก เห็นได้ชัดว่าเขาถูกตอซังเป็นเป้าหมาย หลังจากนั้นไม่นานหมีกริซลี่ตัวใหญ่ที่มีใบหน้าดุร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา ฉันเห็นว่าหมีกริซลี่ตัวนี้สูงกว่าจียูมากกว่า2เท่าโดยมีลำตัวเหมือนเนินเขาและมีแสงสีแดงส่องประกายในดวงตาของมัน ในขณะนี้หมีกริซลี่ที่อยู่ตรงหน้าเขาทำให้เขานึกถึงหมีดำจอมดุร้ายที่เขาพบเมื่อพบเจียงอยู่ซินครั้งแรก เมื่อเปรียบเทียบกับหมีกริซลี่ที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วหมีดำที่ดุร้ายก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากจีโยจำไม่ผิดหมีกริซลี่ตัวนี้น่าจะเป็นหมีบ้าดุร้ายของสัตว์ประหลาดระดับ2ซึ่งค่อนข้างหายากในเทือกเขาสัตว์ประหลาด ตามชื่อของมันหมีบ้าที่ดุร้ายโหดร้ายอย่างยิ่งและชอบข่มเหงผู้อ่อนแออย่างโหดร้าย เมื่อพิจารณาจากวิญญาณชั่วร้ายที่เล็ดลอดออกมา จีโยรู้สึกว่าระดับของหมีผู้ดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขาควรอยู่ที่ระดับที่2และ3ซึ่งไม่แตกต่างจากระดับที่3ของอาณาจักรหยูซวนมากนัก แต่พลังของหมีผู้ดุร้ายนั้นน่าสะพรึงกลัว และเป็นการดำรงอยู่ที่ยากลำบากมากสำหรับจีโย แต่จีโยไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งหนี เขายิ้มแล้วพูดกับหมีจอมดุว่า ฉันจะฝึกกับคุณ กวงเซี่ยงผู้ดุร้ายดูเหมือนจะเข้าใจสิ่งที่จียูพูดและรีบไปหาจียูด้วยเสียงคำราม ติง ปรมาจารย์ได้ใช้ทักษะลึกลับระดับต่ำ Thousand Illusion Flash และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกลับระดับต่ำ Thousand Illusion Flash 200 ดอกจัน 999 ครั้ง ฉันเห็นร่างของจียูกระพริบอยู่พักหนึ่งและหายไปกับที่ทันทีหลบการชนที่รวดเร็วและรุนแรงของหมีได้อย่างสมบูรณ์แบบ บูม มีเพียงเสียงอู้อี้อย่างรุนแรงและต้นไม้ใหญ่ก็ถูกหมีผู้ดุร้ายหักโดยตรง จุดจุดจุด บทที่ 88 หญิงลึกลับที่ถูกปกคลุม เมื่อเห็นฉากที่น่าตกใจนี้จีโยกอดไม่ได้ที่จะ TS 2-3 ครั้ง หากการปะทะครั้งนี้กระทบเขากระดูกของเขาอาจจะแตกสลาย ในเวลาเดียวกันเขายังยืนยันว่าระดับของหมีดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขาอยู่ที่ระดับที่2และ3จริงๆ และเขาเป็นวัตถุที่เหมาะสมมากสำหรับการฝึกฝน แต่การฝึกฝนเป็นเรื่องขององค์การฝึกฝน หากคุณต้องการเอาชนะหมีดุร้ายตัวนี้ ความยากไม่ธรรมดา เนื่องจากสัตว์ประหลาดแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์มากในแง่ของความแข็งแกร่งและความแข็งของผิวหนัง ผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ของมนุษย์โดยทั่วไปจึงเสียเปรียบในระดับเดียวกัน เมื่อพบว่าเขาไม่ได้โจมตีเป้าหมาย กวงเซี่ยงผู้ดุร้ายก็ยิ่งโกรธมากขึ้นและรีบวิ่งไปหาจียูอีกครั้งและตบหัวจียูด้วยอุ้งเท้าหมีตัวใหญ่นั้น จีโยร่าย Thousand Illusion Flash ในทันทีและหลบการโจมตีของหมีที่มีความรุนแรงอีกครั้งได้อย่างง่ายดาย แต่คราวนี้เขาไม่ได้ซ่อนตัวร่างของเขาแอร์วบไปด้านข้างของกวงเซี่ยงผู้ดุร้ายหมัดของเขาควบแน่นด้วยพลังอันล้ำลึกและกระแทกไปที่ส่วนที่อ่อนแอกว่าของไวโอเลนกวงเซี่ยงนั่นก็คือเอว ติง ปรมาจารย์ได้ใช้ทักษะอันล้ำลึก หมัดเสียใจแห่งขุนเขา ระดับลึกล่ำและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกซึ้ง หมัดเสียใจภูเขา ระดับล่าง 200 ดอกจัน 999 ครั้ง ด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาจีโยก็กระแทกเข้าที่เอวของหมีผู้ดุร้าย บูม จะเห็นได้ว่าเอวหนาของกวงซีอองผู้ดุร้ายสั่นสะท้านอย่างรุนแรงภายใต้ หมัดแห่งความเสียใจนี้ แน่นอนว่าหมัดนี้สร้างความเสียหายอย่างมีประสิทธิภาพให้กับหมีบ้าที่มีความรุนแรง อย่างไรก็ตามจีโยยังคงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ขนของหมีดุร้ายตัวนี้หนามาก เพราะเขารู้ดีว่าหมัดแห่งหมัดเสียใจของเขาทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่เอวของหมีที่มีความรุนแรง และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้เปรียบโดยการอาศัยหมัดนี้ โซจีโยไม่กล้าที่จะพูดเบาๆและในช่วงเวลาสั้นๆนี้ก่อนที่หมีผู้ดุร้ายจะโต้ตอบ เขาก็ต่อยเขาอีกครั้ง กวงซงที่ดุร้ายรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เอวของเขา เขาหันกลับมาด้วยความโกรธและตบจีโยด้วยฝ่ามือของเขา ด้วยสายตาที่เฉียบคมและมือที่ว่องไว จีโยใช้ Thousand Illusion Flash เพื่อหลบอีกครั้งและใช้โอกาสนี้ชกไวโอเลนแบร์อีกครั้ง ด้วยวิธีการเล่นกับหมีดุร้ายเช่นนี้ จีโยจึงพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเร็วของเขาในทุกด้านนั้นเร็วกว่ากวงซีอองผู้รุนแรง มันเป็นไปไม่ได้ที่กวงซีอองผู้รุนแรงจะแตะต้องเขา ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงถูกทุบตีอย่างเฉยเมยเท่านั้น ติ้งยินดีด้วยอาจารย์ทักษะลึกลับระดับต่ำ ภูเขากำปั้นเสียใจ ได้ประสบความสำเร็จในการทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรแห่ง บูรณาการและการเจาะ อัญประกาศคู่ ฉันไม่รู้ว่ามันพูดซ้ำกี่ครั้งแล้ว หมัดแห่งความเสียใจ ได้รับการเสริมกำลังโดยจียูให้เป็น บูรณาการ จีโยรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยทีละน้อย แม้ว่าในไม่ช้าหมีผู้ดุร้ายนี้จะหมดแรงจนตายหากมันยังคงดำเนินต่อไปเช่นนี้ แต่มันก็น่าเบื่อมากที่ต้องอยู่แบบนี้ต่อไป ทันใดนั้นฉันเห็นเขาปรากฏตัวต่อหน้ากวงซีอองผู้ดุร้าย ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยเรื่องตลก ไอ้สารเลวกลับมาอีก หมีดุร้ายที่เหนื่อยล้าและมีแผลเป็นไปทั่วทั้งร่างกาย กลับบ้าดีเดือดอีกครั้งหลังจากเห็นมนุษย์เจ้าเล่ห์ตรงหน้าเขา มันตบมันอีกครั้งพยายามฉีกมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าให้ขาดออกจากกัน อย่างไรก็ตามคราวนี้จีโยหยุดหลบและเผชิญหน้ากับหมีที่มีความรุนแรงแบบเผชิญหน้ากันโดยตรง ติง ปรมาจารย์ได้ใช้ทักษะอันล้ำลึก หมัดเสียใจแห่งขุนเขา ระดับลึกล้ำและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกซึ้ง หมัดเสียใจภูเขา ระดับล่าง 200 ดอกจัน 999 ครั้ง อัญประกาศคู่ ติง ร่างกายของนายท่านได้รับบาดเจ็บ และค่าประสบการณ์ที่ได้รับจากทักษะลึกลับระดับต่ำ เกราะหอนาดิน ระดับสีเหลือง 1 ดอกจัน 999 ครั้ง แม้ว่าหมีบ้าผู้ดุร้ายจะไม่อยู่ในสภาพที่ดีในเวลานี้ แต่ความแข็งแกร่งของมันก็ยังน่าสะพรึงกลัว จีโยเสียเปรียบภายใต้การเผชิญหน้ากับผู้ดุร้ายกวงซีออง และถอยกลับไป 2-3 ก้าวเพื่อรักษารูปร่างของเขาให้มั่นคง อย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่เขาจะไม่ขี้ขลาดเลย แต่เขายังกล้าหาญมากขึ้นในขณะที่เขาต่อสู้ โดยไม่มีการหลบเลี่ยงแม้แต่น้อย อาศัยเนื้อและเลือดเพื่อเผชิญหน้ากับหมีผู้ดุร้าย ในเวลาเดียวกันภายใน10 ไมล์จากที่ตั้งของจียูชายหนุ่มและหญิงสาวหลายคนก็เดินช้าๆ พวกเขาสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกันและดูเหมือนจะมาจากฝ่ายเดียวกัน หนึ่งในนั้นคือหญิงสาวที่สะดุดตาที่สุด ผิวของเธอยิ่งกว่าหิมะและดวงตาของเธอเหมือนสายน้ำใสเมื่อเธอมองไปข้างหน้าเธอมีอารมณ์ที่สง่างามและมีเกียรติ ผ้าคลุมหน้าของเธอเพิ่มสัมผัสแห่งความงามอันลึกลับให้กับเธอ ให้คนถูกถ่ายรูปรู้สึกละอายใจและไม่กล้าดูหมิ่น แต่มีบางสิ่งที่น่าทึ่งในความหนาวเย็น หยิ่งและว่องไวนั้นแอลมันทำให้ผู้คนต้องฝันถึงมัน บทที่ 89 ฉากที่น่าตกใจ คุณหนูพวกเรากำลังจะเข้าสู่พื้นที่ตรงกลางของเทือกเขาอสูรสัตว์ร้าย ในเวลานี้ชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างค่อนข้างแข็งแกร่ง มีลักษณะค่อนข้างแก่และสงบเดินขึ้นไปข้างหญิงสาวที่น่าทึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หญิงสาวพยักหน้าเล็กน้อยโดยไม่แสดงความตั้งใจที่จะหยุด นอกจากนี้ยังมีชายหนุ่มสองคนอยู่ด้านหลัง ดวงตาของพวกเขาแอบมองผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าเป็นครั้งคราว และมีความชื่นชมในดวงตาของพวกเขาจนมองไม่เห็น ทีมสี่คนยังคงเดินหน้าต่อไป ทันใดนั้นชายผู้มั่นคงก็หยุดและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำว่า เดี๋ยวก่อน มีอะไรผิดปกติ ชายหนุ่มทั้งสองพูดด้วยความประหลาดใจ ผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าขมวดคิ้วเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วมองไปในระยะไกล ราวกับว่าเธอสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้ว ดูเหมือนนะว่ามีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังสองตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือดต่อหน้า ชายผู้สงบพูดด้วยสายตาจริงจัง ในความเห็นของเขาโมเมนตัมประเภทนี้สามารถสร้างขึ้นได้โดยสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังสองตัวที่ต่อสู้กันเองเท่านั้น ทำต่อไป ในเวลานี้ในที่สุดหญิงสาวที่สวมผ้าคลุมหน้าก็พูดได้ และเสียงที่เย็นชาและไม่มีตัวตนก็ดังออกมา แต่อัญญประกาศคู่ ชายผู้สงบกำลังจะพูดออกมาเพื่อห้ามปรามเขา แต่เขาก็ยอมแพ้หลังจากคิดถึงเรื่องนี้ เขายืนอยู่ข้างหญิงสาวที่สวมผ้าคลุมหน้า คอยระวังสัตว์ประหลาดที่ปรากฏรอบตัวเขาอยู่เสมอ ชายหนุ่มอีกสองคนตามมาอย่างขี้อายไม่กล้าส่งเสียง อย่างไรก็ตาม เขายังคงเดินต่อไปโดยไม่ได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาด โมเมนตัมขององค์การต่อสู้ที่ดุเดือดก็ดังขึ้นเช่นกันเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะการต่อสู้ที่ดุเดือดนี้ทำให้มอนสเตอร์ที่อยู่ใกล้เคียงหลีกเลี่ยงมันได้ ในที่สุดทีมสี่คนก็กำลังจะไปถึงจุดที่เหล่าสัตว์ประหลาดต่อสู้กันอย่างดุเดือด ช่วงเวลาต่อมาดวงตาที่สวยงามของหญิงสาวที่สวมผ้าคลุมหรี่ลง ชายผู้สงบนิ่งตกตะลึงและชายหนุ่มทั้งสองก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้น ต่อหน้าต่อตาพวกเขามีเด็กชายในชุดคลุมสีดำต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แอลมันเป็นหมีที่ดุร้าย เด็กชายชุดดำชกต่อยหมีผู้ดุร้ายทีละคน ซึ่งทำให้ดวงตาของพวกเขาตกตะลึงอย่างมาก แม้ว่าเยาวชนของมนุษย์จะเสียเปรียบเล็กน้อย แต่ก็น่ากลัวอย่างยิ่งเช่นกัน ชายผู้สงบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าภาพตรงหน้าเขานั้นมีจริง จริง ๆ แล้วมีมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถเผชิญหน้ากับหมีที่ดุร้ายได้แบบตัวต่อตัวด้วยร่างกายของเขา และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถจัดการกับมันได้อย่างง่ายดาย ชายผู้สงบมองย้อนกลับไปและพบว่าชายหนุ่มทั้งสองอยู่ในอาการงุนงงแล้ว เขาถามหญิงที่สวมผ้าคลุมด้วยเสียงต่ำทันที คุณหนูเราอยากจะขึ้นไปช่วยไหม ผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมหน้าส่ายหัวเบาๆดวงตาที่สวยงามของเธอจับจ้องไปที่เด็กชายชุดดำ เดี๋ยวก่อน ชายผู้สงบพยักหน้าซ่อนตัวอยู่ในป่าและมองดูอย่างเงียบๆ จุดๆๆในการเผชิญหน้าอย่างดุเดือดกับหมีบ้าผู้ดุร้าย หมัดกำปั้นแห่งความเสียใจของจียูได้มาถึงจุดที่เชี่ยวชาญแล้ว ไม่เพียงแค่นั้นแต่ทักษะการป้องกันระดับต่ำของเขา เกราะดินหนาของระดับสีเหลืองยังได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วยประสบการณ์ 999 เท่าและยังได้ทะลุทะลวงไปสู่ขอบเขตของการบูรณาการและความเชี่ยวชาญ หลังจากนั้นจีโยก็ค่อยๆเปลี่ยนจากเสียเปรียบมาเป็นได้เปรียบ เพราะทักษะการชกมวยของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถกินยาเพื่อฟื้นฟูพลังงานอันล้ำลึกของเขาได้ตลอดเวลา ซึ่งเทียบเท่ากับเครื่องจักรเคลื่อนไหวตลอดกาล และความแข็งแกร่งทางกายภาพของไวโอเลนแบร์ก็หมดลงอย่างรวดเร็วและตอนนี้ก็หมดแรงไปแล้วจริงๆ ต่อมาสถานการณ์กลายเป็นการถูกบดขยี้เพียงฝ่ายเดียวของจียู ความแข็งแกร่งทางกายภาพของกวงเซี่ยงที่ดุร้ายหมดลงและเขาไม่มีที่ว่างให้สู้กลับ ไม่นานหลังจากนั้นกวงซีอองผู้ดุร้ายก็กำลังจะตาย เรียก จีโยถอนหายใจด้วยความโล่งอกนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเล่นได้เต็มตาขนาดนี้ โอเคคุณจะไปตายก็ได้ เมื่อมองดูหมีรุนแรงที่กำลังจะตายตรงหน้าเขา จีโยก็พูดด้วยรอยยิ้มบางๆ หลังจากนั้นทันทีหมัดก็ล้มลงและหมีบ้าผู้ดุร้ายก็ถูกฆ่าตายจนหมด จุดจุดจุด